เห็นเสียดายมันมีภาพ เมื่อสักครู่นี้ผมเอามาวันก่อนผมเอามาให้ดูมั้งที่คนไทยขึ้นไปเที่ยวนั่นนะครับ แล้วก็ยิงเฮนแล้วก็ไปถ่ายรูปคู่กับเฮลิคอปเตอร์ ที่กัมพูชาพยายามจะบินมาล่วงล้ำดินแดน คือก่อนจะมาถึงปราสาทนี่มันต้องผ่านดินแดนอาณาเขตประเทศไทยก่อนใช่ไหมรอบปราสาทนี่ทหารไทยยิงฮอของกัมพูชาล่วงเลยครับพี่น้องครับ นี่คือคนไทยที่ขึ้นไปเที่ยวบนปราสาทแล้วก็ไปถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเอาไว้ คนกัมพูชา ทหารกัมพูชาแมวหมากัมพูชาก็ขึ้นมาบนนี้ไม่ได้ถ้าทหารไทยประเทศไทยไม่อนุญาตครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ แต่บัดนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเพราะอะไร มันเปลี่ยนไปก็เพราะว่ารัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ ไปทำ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาล่ะครับ ซึ่งเราก็พยายามพยายามบอกมาโดยตลอด ว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม นี้ มันจะนำมาซึ่งการสูญเสียดินแดน และอธิปไตยของประเทศบริเวณโดยรอบ